สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องรวยแล้วรวยอีก ซึ่งมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกันคือเก่านะครับมื้อนี้ซึ่งเป็นวันที่ 22 เมษายน 2563 นะครับ มาขอโทษขออภัย ซึ่งเมื่อวานนี้แอดลงคลิปผิด ตัดต่อไว้3คลิปครับ ปรากฏว่าเอาคลิปที่สิไป ตรวจหวยลงมาลง แต่ว่าพิมพ์หน้าจอถืออยู่ครับพี่น้อง ระบาดนี้ พิมพ์หน้าจออย่างหนึ่งแต่ว่าในเนื้อหาเป็นอย่างหนึ่ง ว่าสิมาเช็คฟังเบิ่งของเจ้าของว่าซั่นหลังจากฮานอยเพิ่นออกครบ มาฟัง ทบทวนเบิ่ง มีตั้งแต่เสียงเพลง เป็นกลายเป็นคลิป ที่ตรวจหวย มื้อนี้ก็เลยมาขอแก้ข่าวนะครับ และก็มานำเสนอเกี่ยวแก่กับแนวทางฮานอยคือเก่าคือเดิมนะครับ เสียดาย คลิปตัดต่อไว้แล้ว เข่าสองน้อยอยู่ครับ เข่าสองน้อยอยู่ เฮ็ดก็ว่าให้รูดเก้า ก็มี94อยู่ กับ42อยู่ครับ แต่ว่าก็บ่เป็นผลดอกเพราะว่าลงผิดพลาดมาแล้วก็มีแต่ว่า มากราบกล่าวคำขอโทษ FC ผู้ที่เข้ามาเบิ่งมาชมนะครับ ผู้เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเด้อครับเด้อ พ่อเป็นกำลังใจให้แอด แน่นะครับ ช่วงนี้ไปไสมาไสกับบ่ได้ เพราะว่าช่วงกักตนกักตัวนะครับหยุดเชื้อเพื่อชาติ ก็เลยได้แต่แค่แนวทางของฮานอยนี่แหละมาฝากสะก่อน เฮาก็เบิ่งกันไป หาลังเทียมักหาลังเทียชอบ หาลังเทียตัวใดมันโดนจิตโดนใจ ก็จังว่ากัน เบิ่งไปเพื่อเป็นแนวทางนะครับ คันหามันบ่แม่นบ่ใช่ก็ อย่าว่ากัน ก็บ่สามารถสิรู้ได้ดอกครับว่ามันสิออกตัวใดแต่ว่าก็เก่งไปตามกระดาษตาม กำลังวันตามกำลัง ที่เคยเฮ็ดมานะครับทางเซียนเพิ่นก็ส่งมาให้แล้วก็ เพิ่นก็บอกก็เลยเฮ็ดตามคำสั่งคำที่เพิ่นสอนมานะครับ ก็เข้ามาอยู่ตัวละครับแต่ผาดเฮ็ดมานี่ก็ได้พลาดหน่อยเที่ยอยู่ ฟังวันที่20มันก็ เข้า3น้อยเลยครับ ส่งสิเข้าทาอยู่ ก็เพิ่งจะเรียนรู้นะครับเพิ่งจะรู้เพิ่งจะเข้าใจ การออกของฮานอยแต่ละฮานอยนะครับก็เริ่มจะเข้าใจแน่แล้วล่ะครับ พ่อแม่พี่น้อง FC ผู้บางท่านบางคนเพิ่นก็ดีดี แนะนำบอกว่ามันเป็นจังซั่นจังซี่ แอดก็เลย ได้ความรู้จาก FC นี่แหละครับ ขอบคุณหลายๆนะครับ FC ที่แนะนำแล้วก็ให้ความรู้ แก้ไขบางสิ่งบางอย่าง แอดก็เลยพ่อ หูตาสว่างแล้วตลอดครับเกี่ยวแก่กับฮานอย ออกเวลาเท่านั้น อันนั้นออกเวลาเท่านั้นอันนั้นออกเวลาเท่านั้นเท่านั้นแอดก็พ่อเข้าใจ ว่า 85% แล้วครับ 80-90% นะครับ บัดที่นี้สำหรับของวันที่22มื้อนี้นะครับ ก็มานำเสนอคือเก่านะครับ เพื่อว่าจะได้ เป็นการบ้าน แนม ใส่กันจากวันนั้นแล้วก็วันนี้นะครับ แต่ว่ากัน ส่งเสียงทาอยู่ตลอด เห็นว่าส่งเสียงขอทาอยู่ แต่ว่าทางพื้นที่ของแอดนี่เพิ่นปัด ให้รุ่นแค่น้อยเดียวครับ น้อยพิเศษไหม มันก็เลย รู้สึกว่า ได้รุ่นหน่อย โอกาสได้รุ่นหน่อย เพราะคือบางพื้นที่เขาเจ้า ให้รุ่น ได้3น้อย พื้นที่ของแอดในรุ่นแค่น้อยเดียวพิเศษเท่านั้นนะครับรู้สึกว่าหนาแคบ บางมือบางวันกับผู้เพิ่นนั่นกับเพิ่นก็ว่าถือแต่เลข ถือแต่ตัวเลขแต่ว่าบ่สามารถสิได้เงินเพราะว่า เหรียญน้อยหนึ่งไปออกน้อยหนึ่งว่าซั่นก็แม่นความเพิ่นอยู่แต่กับพี่น้อง แต่สำหรับ ทางอื่น FC บางท่านเพิ่นก็คอมเมนต์มาอยู่ก็โอ้ เข้าท่าอยู่ติดตามในอยู่ดอกว่าสั่นขอบคุณหลายๆครับ ที่มาให้กำลังใจนะครับ เตรียมสมุดปากกาเลยครับ แอดสิบ่ได้ขึ้นตัวเลขให้เด้อครับ เอาครับเตรียม จดเลยครับ 72ครับ 32 13 64 45 83 57นี่ครับ จะกลับก็กลับได้นะครับ ถ้าบ่กลับก็ บ่เป็นหยังครับ ต่อไปครับ 08 80 04 05 41 61นี่แหละครับสำหรับชุดตัวเลขนะครับ ถ้าบ่แม่นบ่ใช่ก็จะว่ากันนะครับเนาะเพราะว่ามันก็เป็น แนวทางเนาะครับพี่น้อง มันเป็นแนวทาง เพื่อว่าให้เราได้เบิ่งได้แนมได้พิจารณานำกันนะครับ ตัวเด่นของแอดมือนี้ สำหรับ งวดมือนี้นะครับ สำหรับมือนี้เด่นของแอดนะครับ72ครับ รูด2ได้นะครับ ลองรูดลองเบิ่งนะครับเด้อ อันนี้เป็นการส่วนตัวของแอดที่แอดมักแอดชอบนะครับ72กับ รูด2นี่แหละครับ ตัวเก่งนะครับ ลองเบิ่งนะครับ คาดว่าเป็นตา มาทางเฮาอยู่ดอกพี่น้อง เป็นตามาทางเฮาอยู่ครับ ก็ค่อยลุ้นค่อยเบิ่งนำกันนะครับ ว่าสิเป็นจั่งใดก็ได้ว่า บางครั้งบางเที่ยบางที่มันก็ ปานตาเห็นพุ่นละเข้าโป๊ะคือกันนะครับพี่น้อง บางครั้งบางที่ก็ บ่แม่น จักโตนะครับ ก็เลยนำมาเสนอให้พ่อแม่พี่น้องหรือว่า FC ทุกท่านนี่ พิจารณาร่วมกันนะครับ ก็ขอให้ พ่อแม่พี่น้องทุกท่าน โชคดีกันทุกคนทุกท่านนะครับ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ มีแต่ความสุขความเจริญ นะครับ สวัสดีครับ